สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็อาจเป็นคิดซะว่าเป็น part 2แล้วกัน <laughs> จากคราวที่แล้วด้วยจากคลิปที่แล้วนะผมที่ผมสอนเรื่องการอันนี้ใช่ไหมการรีตรงเนี้ย รีตรงเนี้ยนะก็ อันนี้จะเป็นอีกระบบหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ อย่ามาดูกันว่ามันคืออะไรก็คือวิจัย skill ครับเข้ามาตรงที่วิจัย skill เลยแล้วก็มาตรงช่วงตรงนี้ครับ ขยาย rune skill กับขยายหินพร ตรงนี้เนี่ยมันจะมีความสำคัญอยู่อย่างหนึ่งครับ มาสิครับ เนี่ย ก็ทุกคนก็จะเห็นนะแบบว่ามันยังเป็นสีเทาใช่ไหมแล้วก็มี 0/1 ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเลือกอันนี้ให้ดูครับ ผมมีเขาเรียกว่าไงได้ฟรีอ่ะเปิดฟรีมาได้อันหนึ่งนะ เป็นอันนี้ครับอย่าดูนะปั๊บ มันคือ 0/1 อยู่ ทั้งที่ผมมี skill แล้ว ซึ่งมันหมายความว่าคุณต้องใช้ rune skill สีแดง อีก1เม็ดก็คือเม็ดเดิม เพื่อเอามาเป็นวัตถุดิบขยายครับ แล้วใช้ตัวกลางตรงนี้สุดเลย ก็คือก็จะได้บวก1อันนี้คือความโหดของมันนะ เช่นกันครับพรก็เช่นกันพรสีแดงอย่างเงี้ยของผมมีอาณาเขตอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยผมก็ต้องไปทำอันนี้มาอีกอันหนึ่ง เพื่อที่จะเอามาตีบวกเป็นบวก1พอตีเสร็จปั๊บถ้าไม่ติดอันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะแต่น้ำไอยาตรงนี้ครับไอตัวกลางการขยายเนี่ยมันจะหายไปเลย แต่ถ้าตีติดปั๊บอันนี้ก็หายด้วยและอันนี้ก็จะหายไปด้วยก็จะได้ขึ้นบวก1ก็ส่วนการตีบวกนะผมบวก1ได้อะไรก็ได้ตามนี้เลยครับ ครับพลังโจมตีเพิ่มเติมและพลังป้องกันเพิ่มเติมเพิ่มขึ้น50พลังชีวิตเพิ่มเติมเพิ่มขึ้น100อันนี้ยังเหมือนเดิมอยู่ ปั๊บใช่ไหม อันนี้120 450ใช่ไหมก็เหมือนเดิม120 450เหมือนเดิมครับแต่มีเพิ่มเติมก็คือตรงนี้เข้ามาโจมตีเพิ่มเติมพลังป้องกันเพิ่มเติม ก็ถือว่าเยอะนะให้มา50เลยเนี่ยแล้วถ้าบวก2บวก3อ่ะมันสูงสุดบวก3อะครับ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะ แต่คราวนี้ก็ไม่รู้นะว่าขั้น2เนี่ยใช้2อันเปล่า <laughs> สิ้นเปลืองมันเข้าไปซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะไปสัมพันธ์กับอันเนี้ยครับไอ้พวกเขาเรียกว่าอะไร ไอ้ตรงเนี้ยที่เราเก็บเศษมาบางทีก่อนหน้านี้ผมก็สงสัยนะว่าเฮ้ยผมมีแล้วอย่างเงี้ยมีในกระเป๋าอย่างเงี้ยครับคือผมมีอันนี้แล้วแล้วถ้าได้มาซ้ำอีกอะผมจะไปทำอะไรวะเขาก็คิดระบบมาให้เรียบร้อยแล้วนะก็คือมาอันนี้เลย คราวนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยมันก็จะเลยไปสัมพันธ์กับอีกคลิปหนึ่งตรงที่ เวลาเราได้พรซ้ำมาครับต้องบอกอย่างนี้ พวกพรซ้ำทั้งหลาย หรือรูนซ้ำก็ได้ครับอย่างเงี้ย เราพยายามดูสมมุติถ้าเราจะเอามันไปแบบเอาไปรีหรือเอาไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามให้ดูนิดนึงครับว่าอันไหนที่เราใช้อะครับคือมันจะต้องเวลาเราตรงนี้ครับมาดูตรงนี้จะได้เห็นภาพ ตรงผสมใช่ไหม ตรงนี้ เวลาเราจะรีอย่างเงี้ย รีอย่างเงี้ยครับบางทีเราก็ต้องมาเลือกตรงนี้ใช่ไหมว่าเราจะเอาอะไรไปรี อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคือถ้าเราจะเอามารีเล่นอย่างเงี้ยคือต้องดูด้วยว่า อันไหนที่เราแบบไม่ได้ใช้จริงจังกับมันนะครับ อันนี้สมมุติทั้งหมดอย่างเงี้ยเท่าที่ดูก็มีไอ้ต่อยลมอันนี้ อ๋อไอ้ต่อยลมอันนี้เป็น skill แรกเลยก็ดูแล้วไม่น่าจะเอาไปขึ้นแดงหรืออะไรแบบนั้นนะครับก็อาจจะแบบเอามาใช้ก็โอเคอยู่อะไรเงี้ย ก็ยังได้อยู่แต่อะไรที่เราคิดว่ามองไปในอนาคตว่าเราจะทำมันนะครับอย่าเอามารีเล่นนะครับ <laughs> คือมันเปอร์เซ็นต์ออกมันก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันสูงมากมายแค่ไหนนะสมมุติอันตบลมนี่ก็ได้ ตบลมที่แบบว่า โคตรโคตรดีอ่ะใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหม มันเป็น QTE ใช่ป่ะ ใช่ใช่ก็คืออันเนี้ย ที่แบบแรงๆเงี้ยสมมุติผมอยากจะให้มันเป็นสีแดงแล้วก็บวกหนึ่งมันด้วยอะไรเงี้ย ก็คือต้องเก็บเอาไว้นะไม่ใช่เอามารีเล่นงี้นะเพราะว่ามันก็ไม่มีความชัวร์ว่าเราจะ craft มันออกมาได้หรือเปล่าอ่ะ อันนี้ต้องดูนิดนึงนะอันนี้ก็เช่นกันครับถ้าอยากเอามารีเล่นอย่างเงี้ยก็ต้องดูนิดนึงว่าเราจะใส่มันไปหรือเปล่า หรือเวลาวิจัย skill มันต้องมีนี่ครับ สุ่มตัว rune ระดับเนี้ยก็คือเดี๋ยวอย่างนี้แหละมันก็ต้องใช้พวกนี้เช่นกันครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาจะใช้ก็ต้องดูนิดนึงนะ แบบพอแบบเฮ้ยขึ้นสีแดงได้แล้วกดแม่มเลยสมมติจิตสังหารเนี่ยจิตสังหารแม่มไปเลย <laughs> คือ อย่าลืมนะครับว่าการตีบวกมันต้องใช้อันเดิมด้วย แบบจิตสังหารเนี่ยผมมีจิตสังหารแดงใช่ไหมต้องใช้จิตสังหารแดงด้วยนะ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเก็บไว้บ้างนะ อย่าไปกดแบบว่ากดมันหมดเลยครับอันนี้อันตรายเหมือนกันนะอาจจะเก็บไว้เอาอันเฉพาะอันที่เราไม่ค่อยได้ใช้มันจริงๆครับ ค่อยกดไปแบบไอ้เบ่งกล้ามนี้เพิ่มมานาป่ะ อันนี้พลังชีวิตอะไรเงี้ยเงี้ยก็เอามาใช้ได้โอเคอยู่แต่อะไรที่มันสำคัญสำคัญจริงๆเงี้ยแบบจิตสังหารเบรกเงี้ยก็น่าสนใจที่เราใส่บ่อยอะไรเงี้ยดาบสองคมทำเวลาอะไรพวกนี้ จิ้มเข้าข้างหลังนี่ไม่ค่อยนี่เลย <laughs> ก็ต้องดูครับประมาณนี้ของผมมันมีอยู่แค่นี้ แต่รู skill ก็ค่อนข้างไอ้นี่อยู่นะ มีเยอะกากบาทมืดนี่หมดหน้าที่แล้วครับ ต้องเรียกว่ามังกรเปลี่ยนแล้ว ทุกอย่างเปลี่ยนหมดกากบาทมืดเปลี่ยนแล้วครับ <laughs> ไม่ได้ใช้อีกแล้วเงี้ย ก็ยัดไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับหรือแบบต่อยมืดอะไรเงี้ยไอ้ skill ที่เราไม่ค่อยได้ใช้อะครับ อย่างเงี้ยโอเคโอเคหน่อย ก็พยายามสรุปเลยก็คือถ้าเราจะมองไปถึงอนาคตเลยกับการขยาย rune skill หรือว่าขยายหินพร ให้พยายาม เวลาเราหลอมให้ใช้อะไรที่เราไม่ได้ใช้หรือไม่จำเป็นเลย แบบเนี้ย skill แรกๆเงี้ยโอ้ยอันนี้ค่อนข้างดีนะแทงมืดแรงมากเลย <laughs> ยกตัวอย่างเป็นยกตัวอย่างกันสมมติอันเนี้ยไม่ได้ใช้เลย ก็เอามาเรียกว่าอะไรแบบสับบ้านๆแบบเกมคนเล่นเกมบูชายันแม่งเลยอะไรประมาณนี้ครับ ก็โอเคครับไม่มีปัญหาหรือจะเอามารีเล่น เอามารีอย่างเงี้ยก็ เอาอันที่แบบ ปามีดไม่มีธาตุอะไรเงี้ย หรือแบบอะไรเงี้ยก็ได้ครับ ก็คือเอามาอย่างเงี้ยโอเค ไม่มีปัญหาอะไร เหลือเก็บอันที่เราจำเป็นไว้ด้วย มันสำคัญมากนะครับผมโอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นโจทย์จากทาง creator มี2โจทย์อะผมก็เลยต้องทำคลิปแยกมา2อันนะจริงๆก็ทำคลิปเดียวไปก็ได้นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วกันนะครับผมที่ยังอุตส่าห์ทนดูได้ <laughs> ขอบคุณมากครับ เพื่อโค้ด ให้กับผู้ที่มากดสนับสนุน creator ผมด้วยแหละครับ ใครที่ยังไม่กดก็มากดกันได้นะ ก็จะมีโค้ดแจกตลอด เมื่อไหร่ที่เห็นคลิปอะไรประหลาดๆคอนเทนต์ประหลาดๆพวกนี้ครับ ก็เตรียมตัวได้ครับว่าคุณจะได้รับโค้ดในอนาคตในเร็ววัน 3 วันอะไรเงี้ย 2-3 วันประมาณนั้นก็น่าจะได้โค้ดแล้ว ก็เลยต้องมาทำอะไรอย่างงี้นะ อาจจะดูแบบ เฮ้ยเลยสาระรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไงก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ก็คือมันต้องทำจริงๆครับ ไม่งั้นมันไม่ส่งไปทางเน็ตมาเบิลแล้วเดี๋ยวผมโดนตัดสิทธิ์ด้วย แล้วก็ไม่ได้โค้ดด้วยนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกัน ถ้าชอบสนใจอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไปด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบายบี สวัสดีครับ